กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสุจิตราวันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินการตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำการปฏิบัติงานตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ กลุ่มฝึกอาชีพทำพรมเช็ดเท้า บ้านค้อ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีกำหนดระยะเวลาในการฝึกจำนวน สาม วัน คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับการฝึกทั้งสิ้นจำนวน สิบหก คน ทั้งนี้ได้มีข้อเสนอแนะเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน แก่ผู้เข้ารับการฝึก โดยแนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ท่าทางการนั่งทำงาน และมีการปรับปรุงโฮงทอผ้าเช็ดเท้า เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถนั่งเก้าอี้ทำงานได้ เพื่อลดความเมื่อยล้า และป้องกันการเกิดโรคจากการทำงาน ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายสินค้าทั่วไป ขนส่งสินค้า บริการรักษาความปลอดภัย และอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง จำนวน สี่ ราย ลูกจ้างรวม แปด คน เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง จำนวน สี่ ราย ลูกจ้างรวม เจ็ด คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ